ครับในวันนี้ผมได้พาทุกท่านลงมาอยู่ในเขตพื้นที่เมืองพัทยาตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับสืบเนื่องมาจากว่าผมนั้นได้รับการประสานมาจากหญิงสาวรายหนึ่งวัย 38 ปีนะครับซึ่งเป็นแม่ค้าขายของชำอยู่ในเขตเมืองพัทยานี่เองนะครับซึ่งเธอนั้นได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 4 ที่ผ่านมานะครับเธอก็เล่าว่าเธอนั้นได้ถูก เงินกู้นะครับซึ่งเป็นเงินกู้นอกระบบที่เธอได้ไปกู้ไว้เป็นเงินกู้ที่จะต้องเสียดอกรายวันนะครับเข้ามายกเขา ทรัพย์สินภายในบ้านกว่า10รายการเลยทีเดียวนะไปจนหมดเกลี้ยงบ้านเลยนะครับเนื่องจากว่าเธอนั้นไม่มีเงินที่จะส่งดอกรายวันนะครับ ด้วยเหตุนี้เธอจึงได้แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจภูธรหนองปรือนะครับพร้อมประสานมายังผมเพื่อให้ผมนั้นช่วยเป็นสื่อกลางเป็นกระบอกเสียงในสังคมให้เธอนั้นได้รับความเป็นธรรมอย่างถึงที่สุดรวมถึงให้คนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้ที่เข้ามาในบ้านยามวิกาลรวมถึงทั้งกลางวันกลางคืนและเข้ามาก่อเหตุลักทรัพย์ในบ้านของเธอนั้นได้รับโทษตามกฎหมายนะครับ ซึ่งผมนั้นได้ลงพื้นที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุและวันนี้จะพาทุกท่านไปตามหาความจริงในเรื่องนี้กันนะครับว่าทำไมเธอนั้นต้องมาประสบปัญหาชีวิตเช่นนี้ทำไมเธอนั้นจึงต้อง ถึงที่สุดกับชีวิตจริงๆจึงต้องแจ้งความแล้วก็ให้สื่อนั้นเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องนี้นะครับซึ่งผมเองนั้นเป็นสื่อกลางที่จะยืนอยู่ตรงทางสายกลางไม่ได้เอ็นเอียงฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับแต่หากวันนี้ผู้ที่แจ้งมานั้นได้รับความเดือดร้อนผมจึง ต้องทำหน้าที่ความเป็นสื่อที่จะหาความจริงในเรื่องนี้และให้เขาได้รับการช่วยเหลือจากสังคมโดยความยุติธรรมอย่างแท้จริงนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปพบกับเธอกันนะครับว่าเธอมีความทุกข์เช่นไรและเธอเจออะไรมาบ้างและเธอต้องการให้กฎหมายบ้านเมืองดำเนินการเช่นไรต่อไปนะครับเอาละครับ สวัสดีครับพี่ พี่คือคนที่แจ้งมาใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูบ้านกัน อย่าเพิ่งฮะบ้านอยู่ในสภาพนี้เหรอ
อยู่ในสภาพนี้ค่ะพี่ยังไม่ได้ทำอะไรบ้านเลย
เปิดไว้อย่างนี้เหรอครับ
จริงๆแล้วบ้านไม่ได้เปิดค่ะล็อกกุญแจไว้แต่อันนี้ไม่รู้ว่าใครมาเปิด
อ๋อ โอเคเชิญครับพี่
หนูยังไม่กล้าจับอะไรเพราะว่าตำรวจบอกว่าไม่ให้จับค่ะ
อย่าเพิ่งไปแตะเลยนะอย่าเพิ่งไปแตะเลยครับ พี่ครับนิดนึงก่อนนะครับ พี่คือคนที่โทรประสานมาหาผม
ค่ะ
ที่ให้ผมช่วยเหลือ ว่าพี่นั้นถูกโดนยกเค้าบ้านใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือมันเป็นยังไงพี่เล่าเบื้องต้นให้ฟังก่อนได้ไหมครับเข้าไปคุยในบ้านก็ได้ฮะจะได้
คือ ค่ะ
ตรงนี้ก็ได้ครับ คือมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นครับพี่
คือวันนั้นอ่ะพี่คือด้วยเศรษฐกิจที่แบบว่ามันยุคโควิดนะคะ
ครับ
พี่ต้องการที่จะได้ทุนนะคะมาลงทุนเปิดจริงๆแล้วพี่มีจักร
ครับ
พี่ดาวจักรมาทำงานแล้วพี่ก็ลงทุนขายของ
ครับ
พี่ก็ไปกู้หนี้เขามา
อือฮึ
แล้ววันนั้นอ่ะพี่ไม่มีเงินจ่ายหนี้พี่ก็กะว่าจะกลับบ้านแล้วก็หาเงินมาให้เขา
เดี๋ยวก่อนนิดนึงนะครับพี่
และทีเนี้ย ค่ะ
คือเดิมเดี๋ยวผมจะถามว่าคือเดิมทีนะพี่โดนพิษเศรษฐกิจ
ค่ะ
พี่จึงได้ไปกู้หนี้มาเป็นหนี้อะไรครับ
ใช่ค่ะ เป็นหนี้รายวันค่ะแล้วก็มี
เป็นหนี้ดอกรายวัน
ใช่ค่ะแล้วก็มีรายเดือนด้วย
ครับเป็นทั้งหมดประมาณกี่เจ้าครับ
ค่ะ เฉพาะรายวันก็10 กว่าเจ้าค่ะแล้วก็รายเดือนอยู่2 เจ้าค่ะ
รวมเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ครับพี่
รวมเป็นเงินประมาณ200,000ค่ะ
ประมาณ200,000 บาท
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นหนี้รายวัน10กว่าเจ้า แล้วก็รายใหญ่รวมแล้วก็ประมาณ200,000กว่าบาทใช่ไหมฮะเพื่อที่จะเอามาฟื้นฟูธุรกิจตัวเอง
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ว
มันหมุนไปเรื่อยๆอะค่ะ
ครับ แล้วก่อนเกิดเหตุมันเป็นเหตุเกิดวันช่วงที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ 4ที่พี่ออกจากบ้านคือ10 โมงเช้า
วันที่4ออกจากบ้าน10 โมงเช้าเพื่อที่จะไปไหนครับ
ใช่ค่ะ จะไปหาเงินมาใช้หนี้เขานี่แหละค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วยังเกิดยังไงขึ้น
และทีนี้พี่ก็ยังไม่ได้รู้บ้านอะไรแล้วก็ให้น้องเขามาถ่ายรูปหน้าบ้านให้ก็เอะใจว่าทำไมสแลมโดนเปิดแล้วทำไมปีเสียหน้าบ้านหาย
ครับ ครับ
ทีนี้ลูกชายก็เลยบอกว่าจะเข้ามาเอาเอกสารที่บ้านเพราะว่าแม่ไม่อยู่บ้านแม่กุญแจล็อกไว้ก็เลยบอกให้ลูกนะคะปีนรั้วเข้ามาเลยเพราะว่าพี่ไม่ได้ล็อกบ้านตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่ได้ล็อกค่ะเพราะว่ากะว่าจะเข้ามาอยู่แล้วเผื่อลูกเข้ามาที่บ้าน
ครับ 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 ครับ
พอลูกเข้ามาเจอก็เจอสภาพนี้เลยค่ะ
ครับ
ลูกก็เลยโทรไปบอกว่าแม่เกิดอะไรขึ้นทำไมบ้านเป็นแบบนี้
ก็คือว่าโดนวันที่เท่าไหร่ครับ
อ่าพี่ไม่แน่ใจว่าวันที่เท่าไหร่แต่ว่าที่ลูกมาเจอคือวันคืนวันที่ 6
ก็คือวันที่4นี่พี่เดินทางจากบ้านไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วมารู้อีกทีคือวันที่6ก็คือไปจากบ้าน2วัน4กับ 5
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ก็มาเห็นบ้านในสภาพนี้
ก็มาเจอสภาพนี้เลยใช่ค่ะ
ครับ แล้วในเบื้องต้นเนี่ยครับ ทรัพย์สินในบ้านมีอะไรสูญหายไปบ้าง
ทรัพย์สินในบ้านมีจักร4 ตัว ค่ะแล้วก็ตู้โชว์3
ครับ
ประตู1 ตัว
ครับ
ค่ะแล้วก็แอร์2 ตัว
ครับ
ที่นอน2 ชุด
ครับ
ค่ะทีวีตู้เย็น
ครับ
ค่ะเตาแก๊สแล้วก็มีเครื่องกรองน้ำ
ครับ
แล้วก็ข้าวสารอะไรหายหมดเลย
อันนี้เป็นบ้านพี่เองไหมฮะ
เป็นบ้านพี่เองค่ะชื่อพี่เองเลย
รวมมูลค่าทรัพย์สินความเสียหาย
ประมาณ200,000กว่า
200,000 กว่า
เกือบ300,000
พี่ยืนยันว่าเป็นเจ้าหนี้เงินกู้แน่นอน
คิดว่าเป็นแน่นอนเพราะว่าวันนั้นอ่ะพี่ไม่อยู่เขาต้องมาตามหนี้พี่
ครับ
ค่ะ
แล้วเบื้องต้นหลังเกิดเหตุพี่แจ้งความลงบันทึกประจำวันยังครับ
ลงบันทึกประจำวันไว้วันที่ 6เพราะว่าลูกชายมาเจอแบบนี้ก็เลยให้ลูกชายไปแจ้งความ
ไปแจ้งความที่ไหนฮะ
ที่สภ.หนองปรือค่ะ
หนองปือนะ
ค่ะ
ทางตำรวจเขากำลังดำเนินการติดตามคนร้ายมาให้
ใช่ค่ะเพราะว่าทางตำรวจเขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปจับอะไรเดี๋ยวเขาจะดำเนินการให้เอง
อือฮึ อันในเบื้องต้นถามพี่ก่อนนะครับ พี่ครับ ในเบื้องต้นเนี่ย คดีลักทรัพย์เนี่ยเป็นคดีอาญายอมความไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีโทษที่หนักมาก1 ปีถึง5 ปีนะครับ
ค่ะ
รวมถึง มันเป็นคดีที่ค่อนข้างที่จะร้ายแรง
ค่ะ
พี่มั่นใจที่จะเอาผิดคนร้ายอย่างแน่นอนเหรอครับ
เอาผิดค่ะเพราะว่า มันไม่เหลืออะไรแล้วอะค่ะตอนเนี้ยคืออย่างน้อยๆถ้าเกิดว่าพี่ออกจากบ้านให้ข้ามวันข้ามคืนก่อนได้ไหมอันนี้ยังไม่ข้ามวันนะคะจากที่พี่รู้มาคือแค่คืนเดียว
ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่ถึงคืนด้วยซ้ำพี่ออกจากบ้าน10 โมงพอตอนกลางคืนมีคนเขา
ครับ
เขาให้ข้อมูลพี่มาบอกว่าตอนกลางคืนวันที่พี่ไปอะค่ะยังไม่ทันข้ามคืนนะคะเขามาเปิดบ้านแล้วเขาเข้ามา
อืม
ขนของเอาทั้งหมดเลย
ครับ
คิดดูแอร์2 ตัวเขาให้ช่างมาถอดแล้วช่างก็กล้ามาถอดอะ
อืม ครับ พี่ไปดูพาไปดูหน่อยดีครับพาไปดูจุดที่เขาเอาไปนี่คือเดิมทีตรงนี้เป็นร้านขายของชำเหรอครับ
มาถอดได้ยังไง ไม่ใช่ค่ะเดิมทีตรงนี้จะมีจักร2 ตัว
อืม
อันนี้2 ตัว
ตู้แช่อยู่ข้างนอก
ตู้แช่อยู่ข้างนอก
ครับ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นผ้าพี่ผ้าเถ้าแก่พี่เขาก็เอาไปพี่งงมากเลยว่าเอาไปทำไม
อืม ครับ ครับ
คือพี่ยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้เป็นตัวนะยังเป็นผ้าอยู่เลยยังเป็นชิ้นอยู่เลยแล้วก็มีเงิน
ครับ แต่ไปดูจุดที่รื้อแอร์หน่อยครับพี่ที่เขาถอดเลยเหรอฮะ
ค่ะเนี่ยค่ะสบายไป
หมดเลยเหรอครับพี่
พี่รับไม่ได้
เนี่ยครับเขารื้ออย่างนี้เลยเหรอครับ
เนี่ยค่ะ ค่ะนี่แอร์ค่ะ
อืม
แอร์เป็นของ LG
ถอดไปเลยเหรอครับ
12 BTU ถอดไปเลย
พี่ชี้หน่อยครับชี้ตรงจุดที่ถ่ายแอร์
ตรงนี้
พี่รู้สึกเช่นไรบ้างครับในเวลานี้
พี่ไม่เหลืออะไร พี่ไม่เหลืออะไรแล้วตู้เสื้อผ้าพี่เขาก็เอาไป
ครับ
ทั้งสองใบตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้สองใบเอกสารพี่ก็จะกระจายหมดเลย
ครับ พี่อยากให้ตำรวจดำเนินการอย่างถึงที่สุดไหมครับ
ต้องการค่ะตอนนี้พี่ไม่เหลืออะไรเลย
พี่ครับงั้นมีเรื่องหนึ่งคือในเรื่องนี้มันก็สองแง่สองง่ามนะพี่นะในกรณีที่คนที่เป็นหนี้เราเนี่ย ถ้าเกิดว่า ถ้าถึงสู่กระบวนการชั้นศาลแล้วเนี่ย พี่ยินยอมที่จะรับใช้ค่าเสียหายหรือเงินที่กู้เข้ามาในชั้นศาลไหมครับ
ยอมค่ะเพราะว่าที่พี่หายไปวันนั้นที่พี่ออกไปวันนั้นคือพี่จะไปหาเงินมาใช้หนี้เขา
ยินยอม ไม่ได้หนีหนี้เขา
ไม่ได้หนีค่ะ
ครับ
แล้วอีกอย่างถ้าพี่จะหนีพี่คงขนของออกไปหมดแล้วแล้วพี่คงล็อกประตูบ้านอันนี้ประตูบ้านพี่ไม่ได้ล็อกค่ะพี่ล็อกแค่ประตูรั้ว
ครับ ก็คือว่าเจ้าหนี้พี่อยากจะฝากถึงเจ้าหนี้ยังไงถ้าเกิดว่าเขา ตอนนี้พี่ไม่มีเงินเลยใช่ไหมเหลืออะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่เหลืออะไรเลยค่ะ
ก็คือเจ้าหนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าจะได้เงินคืนก็ต้องเข้าสู่กระบวนการทางแพ่งถูกไหมครับในการฟ้องร้องคืน
ใช่ค่ะ พี่มีสัญญาหมดในการที่พี่กู้ทุกเจ้ามีสัญญาหมด
ครับ แล้วมันเป็นดอกเท่าไหร่ครับพี่ขออนุญาตถามได้ไหมฮะ ถ้าเทียบกันแล้วร้อยละเท่าไหร่ต่อเดือน
น่าจะ ร้อยละเกินร้อยละยี่อยู่แล้วค่ะเพราะว่า10,000ก็ส่งวันละ200เฉพาะดอก
10,000ส่งวันละ200เหรอครับ
ใช่ค่ะเฉพาะดอก
พี่ส่งมากสุดวันเท่าไหร่ครับเฉพาะดอก
5,000กว่าค่ะ
วันละ5,000ส่งมาแบบนี้นานแค่ไหนครับ
ประมาณ2 เดือนได้แล้ว
2 เดือนได้แล้ว
ค่ะ
ครับคือว่าก็ฝากถึงเจ้าหนี้นะครับถ้าเกิดว่าต้องการเงินคืนก็ขอให้เขาเนี่ยได้ไปแจ้งความฟ้องทางแพ่งเอาพี่ก็ยินยอมชดใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ยินยอมค่ะเพราะว่าพี่ไม่หนีอยู่แล้วบ้านพี่อยู่นี่พี่ต้องการที่จะหาเงินมาให้เขา
ไม่หนีไปไหนนะ ครับ
คือที่พี่ไปแค่มันไม่ถึงวันนะคะอย่างน้อยๆถ้าเกิดว่าพี่หนีจริงๆอาทิตย์หนึ่งถ้าคุณทำอย่างเงี้ยพี่ก็ยังว่าเออพี่หนีไม่เป็นไรหรอกให้เขาเอาไปแต่อันเนี้ยพี่ยังไปยังไม่ถึง5
ครับ ครับ ครับ
วันเลย
ครับก็คือว่าชดใช้เนาะ
ค่ะแล้วอันนี้ห้องลูกชายก็โดนยกที่นอนไปกับแอร์ตัวหนึ่ง
แล้วตอนนี้ในเมื่อตรงนี้ไปอยู่ไหนกันนะครับพี่อยู่บ้านญาติเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืม นี่ก็โดนยกแอร์เหมือนกัน
เนี่ยแอร์ตัวหนึ่งเพิ่งติดค่ะ
ถอดแอร์ อืม
จริงๆแล้วถามว่าทำไมไม่ขายของในบ้าน
ครับ
มาใช้หนี้ขายไม่ได้ค่ะเพราะพี่เพิ่งผ่อน
ครับอืม ก็ยังต้องผ่อนอยู่ด้วย
ใช่เพราะอันที่ไม่ได้ผ่อนอ่ะพี่ขายไปใช้หนี้หมดแล้วแล้วพี่ก็ผ่อนมาใหม่
ครับ นี่ครับ นี่ก็คือสภาพบ้านนะครับที่ได้ถูกคนร้ายนะครับผู้ก่อเหตุเข้ามาลักทรัพย์ไปจนหมดนะครับไม่เหลืออะไรเลยก็ทิ้งเอาไว้เพียง สิ่งของ หรือรวมถึงสิ่งต่างๆให้ดูต่างหน้าเท่านี้นะครับนี่นะครับ ก็อยากฝ
กรงหมาก็เอาไปค่ะขนาดกรงหมา
ากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับให้ช่วยติดตามดำเนินการจับกุมผู้ก่อเหตุนะครับซึ่งถือเป็นการที่ก่อเหตุอย่างอุกอาจโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายนะครับซึ่งแม้ว่าทางผู้เจ้าทุกข์เนี่ยก็ยินยอมที่จะชดใช้แต่ก็ไม่ได้คิดว่าทางเจ้าหนี้จะกล้าทำที่จะเกิน
ไม่ได้คิดขนาดนี้ค่ะ
ที่จะทำต่อกฎหมายเขาเรียกว่าไม่เกรงกลัวกฎหมายแบบนี้ใช่ไหมครับ
เพราะพี่ไม่ล็อกบ้านเพราะพี่ไม่คิดว่าเขาจะเข้ามาแบบนี้พี่
ครับ
แค่หายไปแค่ไม่ถึงวันนะคะ
ครับ นี่นะครับก็เป็นสภาพบ้านนะครับของ คุณพี่ที่อยากให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเข้ามาช่วยเหลือดำเนินการทางกฎหมายนะครับ ฝากถึงเจ้าหน้าที่บ้านเมืองยังไงบ้างครับในเรื่องนี้ครับ
อยากให้ช่วย อย่างน้อยๆให้เขามาไกล่เกลี่ยกับพี่
ครับ
ค่ะให้เจ้าหนี้มาไกล่เกลี่ยกับพี่ว่าอาจจะชดใช้ด้วยการแบบอาจจะเป็นรายเดือนหรือรายวันหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆอยากให้มาคุยกันก่อนไม่ใช่มาทำแบบนี้ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ทำแบบนี้ ครับ
อย่างน้อยๆถ้าติดต่อไม่ได้สักวันนึงให้รอพี่สัก2 วันก่อนแล้วรอพี่ติดต่อมาแล้วพี่ใช้หนี้อยู่แล้วพี่ไม่หนีค่ะบ้านพี่อยู่นี่
ครับ ครับ ในใจลึกๆพี่รู้ไหมครับว่าเป็นใครเป็นคนก่อเหตุลึกๆคิดว่ารู้แล้วใช่ไหมครับ
คิดว่ารู้ค่ะแต่ยังไม่การันตี
ตอนนี้ตำรวจก็มีหลักฐานแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ก็มีหลักฐานแล้วเนาะเพราะว่าหลังจากนี้มันจะเป็นเรื่องของคดีแล้วนะครับพี่เนาะ
มีแล้วค่ะ ค่ะ
ก็ในส่วนของคดีแพ่งคดีที่เขาที่พี่เป็นหนี้เขาก็ให้เจ้าหนี้ที่มีหลักฐานเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีกับพี่ทางแพ่งนะครับ
ค่ะ
พี่ก็ต้องไปไกล่เกลี่ยในชั้นศาลที่จะชดใช้หนี้เขาเอานะครับส่วนในกรณีที่ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ย
ค่ะ
เป็นเจ้าหนี้หรือจะเป็นใครก็ตามเนี่ยที่เข้ามาบุกรุกในเคหสถานเนี่ยนะครับรวมถึงเข้ามาในยามวิกาลด้วยเช่นกันเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็น่าจะหากล้องวงจรปิดหลักฐานรถที่เข้ามาก่อเหตุได้แล้วเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวทางนี้ก็ปล่อยให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการไปเพิ่งมีโทษที่หนักมากนะครับ นั้นพี่ยืนยันที่จะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดนะ
ยืนยันค่ะ
ยอมความไม่ได้นะ
ไม่ยอม
ไม่ยอมนะครับ
ยอมไม่ได้ค่ะสภาพบ้านแบบนี้พี่ยอมไม่ได้
ครับ แล้วตอนนี้จะไปอยู่ทำยังไงแล้วไม่ลำบากเหรอพี่ทุกอย่างไม่มีเหลืออะไรเลยอะไรเงี้ย
ลำบากมากตอนนี้ลูกนอนก็ไม่มีพัดลมค่ะ
ครับ ครับพี่ ภาพที่ปรากฏในเบื้องหน้าขณะนี้นะครับก็คือสภาพบ้านที่ไม่หลงเหลือทรัพย์สินแต่อย่างใดแล้วนะครับซึ่งเจ้าของบ้านเชื่อว่าผู้ก่อเหตุหรือคนร้ายที่เข้ามายกเค้าบ้านของเธอนั้นเป็นเจ้าหนี้เงินกู้ ดอกรายวันนะครับ ที่เธอนั้นได้ติดค้างค่าดอกเพียงแค่วันถึง 2 วันเท่านั้น กับถูกคนร้ายเข้ามาโจรกรรมทรัพย์สินไปจนไม่เหลืออะไรเลย โดยเฉพาะทรัพย์สินตรงนี้เป็นจุดที่ติดแอร์นะครับ ก็ได้ถูกถอดไปด้วย นอกจากนี้ในห้องนอนนะครับ ก็ยังถูกยกเตียงนอนไปจำนวน 2 เตียง รวมถึงยังมีกระปุกออมสินนะครับ ซึ่งเป็นกระปุกออมสินที่เอาไว้ใส่เศษเหรียญเศษสตางค์นั้น ก็ถูกทุบเอาไปจนไม่เหลือแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับ นี่นะครับก็คือสภาพกระปุกออมสิน ในขณะนี้เธอนั้นและครอบครัวต่างได้รับความเดือดร้อนอย่างมากนะครับ ไม่เหลืออะไรในชีวิตนี้แล้ว หวังเพียงกฎหมายของบ้านเมืองจะศักดิ์สิทธิ์ และนำผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ในเร็ววันนะครับ